แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กับทางทีมผู้จัดบางส่วน ต้องบอกแบบนี้ว่าเราอยู่กับทีมผู้จัดบางส่วนเพราะว่าจริงๆในวันนี้ทีมผู้จัดจริงๆมีประมาณสัก5-6 คน
ใช่ครับ
นะไม่ใช่เพียงแค่2คน แต่วันนี้เราได้สะดวกกันแค่2คนก่อนคุยกันคร่าวๆก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมได้เกสมาแล้ว
ครับผม
ได้พิธีกรรับเชิญมาเลย
เนี่ยเห็นป่ะพี่สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
เนี่ย พี่หนุ่มกับแบบเป้ใช่ไหม
เป้
โอเคเนี่ยเพื่อนหลอกมา บอกมาดูรถเนี่ยเอาเรียกมานั่งเฉยเลยเห็นป่ะเพื่อนหลอกมาเอางี้คร่าวๆทำความรู้จักก่อนดีกว่าตั้มว่างานนี้มันยังไงบ้างครับต้องถามก่อนเลยครับ
ครับผม
ก็เริ่มจากความรักความชอบ คือเราเริ่มต้นจากเรารักเราชอบรถหางปลาหางปลามีเสน่ห์
ครับ
คือท้ายไม่เหมือนรุ่นอื่น
ไม่ว่าจะเป็น fishtail
ใช่ครับ
ได้หมด ครับ
ด้วยความที่เขามีกลิ่นอายของรถอเมริกันนิดๆอวกาศหน่อยๆ
อ่า
มันเลยดูรู้สึกว่ามันจะแตกต่างจากรถในยุคปัจจุบัน คราวนี้พอเรารักเราชอบ เรารวมกัน เราเล่นเราหารถ เราบางทีเราได้รถมาเนี่ย มันยังมีปัญหาอยู่ก็คือการบูรณะซ่อมแซมอะไร
ครับ
ถ้าเราไม่รวมกลุ่มกัน เราไม่สามารถที่จะ บูรณะรถขึ้นมาได้
เพราะมันมีการแลกเปลี่ยนมีการพูดคุย
หรือ ใช่ครับใช่ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าของแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเจอกันดาดดื่นทั่วไป
ครับ
มันต้องมีคนที่พบเจอเอ้ยบอกกันมีของแบ่งกัน
ครับ
คราวนี้ก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นชมรมเป็นกลุ่ม Facebook ขึ้นมาชุมนุมเบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทย
อืม
อันเนี้ยตอนแรกเนี่ยเราก็อาจจะโฟกัสที่หางปลาก่อน ก็เริ่มจากโมเดล W110 ซึ่งเป็นตากลมๆครับ
110 ครับผม 111
111 ที่เป็นตาที่บางคนเรียกตั๊กแตน
ได้แล้วได้ละตามเราได้ละ
แล้วก็จะมีตัวพิเศษอีกซึ่งอาจจะเห็นได้ยากหน่อยก็คือ
ครับ
W112
112
ซึ่งตัวนั้นจะเป็น
2
300 SE แล้วก็จะมี SEL ตัวยาว
แล้วก็ข้ามเลย ข้าม113ไปไม่มี
113 เป็นพาโกด้าครับ
<laughs>
ครับ แล้วคราวเนี้ย
มันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่
มันเป็น SL
แล้วคราวเนี้ยพอเรารักเราชอบเราหาช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารกันก็ตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นมา เริ่มจากกลุ่มเล็กๆมีแอดมินมีลูกเพจที่มีรถชอบเหมือนกันก็คุยกัน มีอะไรก็ แลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยจนกลุ่มเราเริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มโตขึ้น พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มที่จะเป็นตาตั้งเหมือนกันก็จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราด้วยก็คือ
อ่า อืม
W108
อ่า
W109 แล้วก็บางทีก็จะมีน้องๆทับ 8
อ่าถ้า8
ซึ่งเป็น W114 W115 ก็คือมาร่วมแจมด้วยคราวนี้พอบ้านเราเริ่มใหญ่ขึ้น
114 115 อืม
กลุ่มเราเริ่มใหญ่ขึ้นโตขึ้นเราก็อยากจะพบปะกันแบบจริงๆเห็นหน้า
อืม
เพื่อที่เราจะได้มาดูว่าเอ้ยในสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ยเราแต่ละคนบางคนเนี่ยไม่ได้รู้จักในการส่วนตัว
ครับ
ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำออกมาเป็นยังไง
อ่า
เราอยากพบรถจริงๆ
ครับ
เราอยากพบเพื่อนเราจริงๆซึ่งบางคนอาจจะรู้จักกันแค่โซเชียลมีเดีย
อืม
ไม่เคยเจอหน้ากันเราอยากเจอ
อืม อืม
ก็เลยคุยกัน กับเป้กับทีมงานว่า เราน่าจะจัดงาน meeting นะพบปะกันนะอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้ พูดคุยกัน
อืม
แล้วก็ได้เห็นคือปัญหาเนี่ยในการทำรถแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดเราเอารถมาปุ๊บเรามาพูดคุยกันเนี่ย เราได้แนะนำกันได้
อ่า
เราได้คอมเมนต์กันได้เราได้พูดคุยกันได้ใช่ครับใช่ใช่
มันเห็น detail จริงๆอะนะ
และอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไอเดียด้วยเพราะแต่ละคนแนวการทำรถไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าใช่
ครับบางคนก็จะเดิมๆบางคนเขาก็จะแบบ ชอบแบบ modern ผสมหน่อยนะ
อืม
ร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ย
เอาความชอบของทุกๆคนเนี่ยมาอยู่ในที่เดียวกัน
ซึ่ง ใช่
ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มาแบ่งปันความชอบของเราเนี่ยไปทางสู่คนอื่นด้วย
ใช่ใช่ ครับใช่ครับ
นะอันนี้ก็มาถึงคุณเป้
ส่วนหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยทำรถเนี่ย เราขาดอะไรเราไม่รู้จนกว่าเราจะได้เห็นรถคนอื่นเฮ้ยเขามีตรงนี้ด้วยหรือแบบ
อืม
ของรถเดิมๆเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเราก็จะได้เห็นแบบเป็นตัวอย่างบางทีเราแบบเอ้ย
อืม
อืมเข้าใจละ
มันมีด้วยเหรอเราไม่เคยเห็นแต่พอเราไปเห็นคันอื่นเนี่ยเราก็มีไอเดีย
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งในการรวม
อืม
นะครับในการศึกษารถคันอื่นๆที่แบบเรา อาจจะยังไม่เคยเห็นทุกจุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยได้เยอะครับ
อืม
ผมขับเบนซ์เนี่ยผมวางเจผมมาได้ปะ
ได้
ผมเข้ากลุ่มนี้ได้ปะ
อ่า
ได้เลยครับ
อ่า
คือ
อ่า
คือจริงๆจริงๆอ่ะในส่วนตัวผมอะผมว่าเล่นรถวินเทจเนี่ยมันเล่นตามกำลังครับ
ครับ ครับ
อืม
อ่าโอเค
เล่นตามแบบตามความชอบของแต่ละคน
อืม
หมายถึงวางเครื่องรถแบบดัดแปลงนะวางเครื่องญี่ปุ่นผมไป
อืม
custom ใส่ถุงลม
อ่า
ได้
นู่นนี่นั่นสามารถ
ได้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 
สั้นๆไม่กี่คำหรอกเอาที่สะดวก
อ่าที่สะดวก
เล่นรถเอาที่สะดวก
แต่งตามใจเจ้าของเลยครับ
อืม
ครับผม
ดีกว่าครับเพราะว่าเราชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้น
พูดง่ายๆว่าในส่วนของทางเบนซ์กลุ่มนี้
ครับ
ไม่มีกรอบ
ใช่ไม่มีกรอบ
เพราะมันจะมีคำถามนี้มันจะเกิดขึ้นเยอะอะไรรู้ไหมครับ
ใช้คำว่าไม่มีกรอบดีกว่า ใช่ใช่
ครับ
พี่หนุ่มพี่เป้คือ เด็กบางคนอ่ะที่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามานะเพราะบางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกำแพงหรือเปล่าที่อาจจะบังเขาอยู่ว่า
คือ
เขากลัวว่าเราจะไม่เปิด
อ๋อ
อ่า
คือตรงนั้นต้องเราก็ต้องเรียนตามตรงเลยว่าอันนั้นเขาคิดอาจจะคิดของเขาเอง
ครับ แต่จริงๆแล้วเราเปิดใช่ไหมครับ
แต่จริงๆอ่ะคือจริงๆเรา รถของเรา
ครับ
เราใช้งานยังไงขับแบบไหนเนี่ยชอบไหนเอาเลยครับ
อืม อืม
เพราะสุดท้ายเนี่ยเวลาเขาซ่อมหรือเวลาเขาตายเนี่ย คนที่เขาตำหนิเนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่กับเรา
โอเค
คือเรา
วันนี้
ตามสะดวกดีกว่าครับ
ชัดเจนครับชัดเจน
อย่างในงานนี้นะครับจะได้เห็นหลายแนว
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ คุณหมอโดมบอกเนี่ยก็คือรถวางเจมีครับ
ครับ
เครื่องเดิมมีครับ แม้แต่เบนซ์แต่เครื่องคนละ generation คนละปีเอาใหม่มาใส่เก่าก็มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ปิดกั้นเลยคือ บางคนเนี่ยรสนิยมความชอบไม่เหมือนกันในเรื่องของการขับขี่ว่าเอ้ยเราอยากจะขับรถที่ เสียงเงียบๆเราก็ไม่ชอบดีเซล
โอเค
เราก็อาจจะชอบเบนซินเราไม่ชอบเทคโนโลยีที่มันเก่าคาร์บูเรเตอร์ที่ต้องปรับต้องจูนต้องหาช่างมาทำเราวางเจดีกว่าหัวฉีดจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
หัวฉีด
ซึ่งก็ต้องอยู่ที่ความสะดวกของทางเจ้าของรถว่าชอบแบบไหนแล้วลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหน
อืม
บางคนใช้ทุกวันครับ
อืม
daily use แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะจอดอยู่เฉยๆแล้วก็นานๆออกมาทีอันนี้เครื่องเดิมเขาก็อาจจะสะดวก ก็
อืม
เป็น conservative
โอเค ใช่ครับใช่ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะ ในการเดินชมงานกับตั้มเนี่ย เดินตั้งแต่ก่อนที่มาเจอพี่หนุ่มพี่เป้เนี่ย
ครับ
ผมชอบความหลากหลาย
ครับ
ใช่
เยอะ
ครับคือ
มันมีความหลากหลายมันมีแบบหลายรูปแบบ
นี่เอาจริงนะนี่คือแค่ครั้งแรก
สำหรับในกลุ่ม ครับ
เป็นการรวมแบบไม่ตั้งใจ ผมเชื่อว่าครั้งต่อไปหลังจากที่ทุกคนได้รู้แล้วว่ามันมีการรวมตัวกันแบบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฟังไม่ผิดนี่คือการลงครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
กลุ่มนี้กำเนิดมากี่ปีแล้วครับประมาณกี่ปีแล้วครับ ทางกลุ่มเนี่ยครับ
ประมาณเกือบ5 ปีครับ
5 ปี
เรียกเป็นการสั่งสมก่อนไง
ครับ
สั่งสมความมั่นใจว่าว่าจะมีคนแนวทางแบบนี้เยอะไหมแค่ไหน
คือจริงๆเนี่ยด้วยความที่ทุกคนมาด้วยใจครับบางท่านมาจากเชียงใหม่นะฮะขับรถมาบางท่านมาจากปัตตานี
ครับ มีพี่มาจากยะลาเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ครับยะลาก็มีปัตตานีก็มีครับก็คือมาแล้วก็มาค้างคืนหนึ่งแล้วก็มาร่วมงานกับเรา
ใช่ใช่ครับใช่
คือมาด้วยใจจริงๆคือตอนแรกเนี่ยเราคุยกันเล่นๆว่าเอ้ยเรานัดคุยกันเป็นกลุ่มเล็กๆร้านกาแฟไหมแต่ปรากฏว่า มัน
มันน่าจะรองรับไม่พอ
ใช่ ก็ มีสมาชิกเพื่อนสมาชิกเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมและอยากพบปะกันมากคราวนี้ก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนั้นครั้งแรกเราขอแบบนี้ก่อนนะ
ครับ
ครับแต่ก็
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
ก็ถือ นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะเพราะว่าอะไรวะ
ครับ
food truck ด้วย
ฮะ
กระจายรายได้ต่อเลย
อ๋อ
ครับ
มี food truck อันนี้ food truck ของทีมงานหามาเลย
ครับ
คือผมก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ครั้งแรกจริงเหรอเหมือนมืออาชีพเลย
<laughs>
ก็
ก็ได้ทางทีมผู้จัดของพื้นที่ที่นี่ด้วยที่เขาช่วยเหลือครับทางพี่อ้ำแล้วก็ทางทีมพื้นที่ของทางเนี้ยเขาเป็นคนช่วยดำเนินการหลายๆส่วน
อ๋อ
แล้วก็ช่วยให้ความรู้ในเรื่องของการจัดงานด้วยเพราะเขาเคยจัดมาแล้ว
อ่า
ใช่ครับจะคอย support ตลอดแล้วก็ ให้คำแนะนำครับ
ครับผม
ถามพี่หนุ่มพี่เป้ว่าถ้าสมมุติมีน้องๆมีอะไรที่ชมอยู่อ่ะ แล้วเขามีโอกาสที่จะเล่นรถ
ครับ
Mercedes-Benz ในเวอร์ชันเนี่ย
ครับ
ที่เรากำหนดกันไว้ประมาณเนี้ย เขาจะสามารถมาร่วมกลุ่มเราได้ยังไงเขาสามารถติดต่อประสาน connect กันยังไงบ้างครับช่องทางการติดต่อ
ช่องทางในการติดต่อ
อืม
เบื้องต้นเลยนะครับ Facebook ครับ กลุ่มชุมนุมเบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทย เข้าร่วมกลุ่มมาก่อนครับ แล้วก็มาดู
เดี๋ยวขึ้นให้นะก็คือ
ครับ
Facebook เป็นกลุ่ม
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่เพจ
ใช่ครับ
ต้องแยกก่อนเดี๋ยวบางที search หาเพจไม่เจอ
เป็นกลุ่มครับแล้วก็มาชมรถสมาชิก
กลุ่ม
มาชม
พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน
ใช่สังคมของเรา คือเราเป็นกันเองครับ
ครับ
คุย
มาดูก่อนว่าชอบรุ่นไหนก่อน
ครับ
รุ่นไหน body ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาดู detail ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงก็ลองทยอยศึกษาก่อนครับ
แล้วก็มาศึกษาอะไรเงี้ยไม่ว่าเรื่องของราคาเรื่องของอู่เรื่องของอะไรเงี้ยมาดูสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี้ย
ใช่
อืม
เขามีแบบ conversation กันสนทนาพูดคุยกันอะไรกันแล้วได้ศึกษาไปก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างนะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ผมว่าเป็นการเล่นรถที่ดีนะ
ครับ
อย่าเพิ่งเสียเงินให้ใครเลย
ใช่
เพราะว่าเข้ากลุ่มฟรีอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะก็มาศึกษาก่อนเลยไม่รู้หรืออยากรู้อะไร
ครับ
ก็โพสต์ถามเลย
สอบถามได้เลยครับ มีแอดมินคอยตอบคำถาม แล้วก็ให้ความรู้ ถ้าเกิดว่า แอดมินเห็นคำถามหรือว่ามีสิ่งใช่ก็จะตอบไม่มีกั๊กครับ
น่าสนใจ
บอกหมดทุกอย่างทุกประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอะไรหาที่ไหน
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็ให้คำแนะนำทุกแบบ เราไม่ใช่อนุรักษ์นิยมจ๋าว่าคุณจะต้องมาเล่นเดิม หรือเราไม่ใช่แบบ custom ซะแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ย คือเรามีหลายแนวทางที่เราจะให้คำแนะนำแล้วก็ มีประสบการณ์ของสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่จะร่วมแชร์ แล้วก็บอกว่าคุณชอบแบบเนี้ย แบบนี้โอเคไหมแบบนั้นโอเคไหม
ครับ
ครับ
โหนี่เป็นเกียรติมาก
อืมครับ
นะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตรงถ้าไม่ได้มาถือว่าพลาด คุณนะไม่ใช่ผม <laughs> คือจริง
อุตส่าห์โทรไปตามนะหมอ
ครับ
วันนี้วันนี้ไม่ได้มีไลฟ์กับนั่นเองอะวันนี้ก็มีอย่าหาว่าน้าสอนเขาเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณ
ได้เลยครับ
เป็นเกียรติครับ
มากเลยครับ
ครับ
ก็คือจริงๆต้องขอบคุณทางทีมงานด้วย
ครับ
ครับ
นะครับจริงๆ
โอ้
ผมเองอ่ะก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกัน
ขอบคุณพี่ตั้มเช่นกันครับ
ครับ
ว่าตัวเองเป็นแนวทางของวินเทจแต่ว่าเป็นมอไซค์
เดี๋ยว นะอันนี้เอาด้วยนะ เดี๋ยวคุณอะอยู่ฝั่งรถมอเตอร์ไซค์วินเทจญี่ปุ่น คุณมายังไงก่อนเดี๋ยวคุณมายังไงกับ Mercedes-Benz เดี๋ยว
เอ้าอย่าลืมดิไอ้เหี้ยความชอบมันไม่มีกรอบ
อ่า
อย่าตีกรอบความชอบให้ใคร
อ่า
จริงมากคือผมเองผมก็เล่นเมกันผมก็เล่นทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความชอบเราเนี่ยแม่งหลากหลายแต่ทางที่ผมถนัดจริงๆทางที่แม่งทำมาหาแดกอ่ะเอาง่ายๆนะไม่ใช่ทำมาหาแดกอ่ะคือมอไซค์
ครับ อืม ครับ ครับครับ อ่า
แต่ไม่ใช่ว่าพอเราเล่นรถมอไซค์แล้วเนี่ยเราจะเข้ามาสัมผัสในสังคมของรถเบนซ์รถเมกันไม่ได้ถึง
อย่างน้อยวันนี้มาได้เปิดโลกนะ
ใช่ถึง
เราโดนป้ายยาไปด้วย
เอาง่ายนะถึงผมไม่ถนัดอ่ะ
ครับ
ผมมีคนที่ถนัด เราก็ชวนมา
ครับ
คือมันเหมือนกับเป็นการแบบอ่ะ collab กันหน่อย
ครับ
เอ้ยมาช่วยหน่อยคือจะถามว่าให้เรามาเองเนี่ยหนึ่งเลยด้วยคนเล่นทั้งหมด
ครับ
ถามว่ารู้จักกูไหมก็ไม่สองกูมีความรู้เรื่องนี้ไหมก็ไม่ก็นั่นก็ต้องมีอันนี้คือสิ่งผมคิดว่ามันน่าจะพอที่จะ collab กันได้อ่ะคือถ้าตอนเนี้ยมันจะได้เรื่องของ ความคิดมุมมองหรือไปถึงการทำรถที่เขาถนัดอยู่แล้ว มาพูดคุยซึ่งมันตรงทางตรงสายกว่าอันนี้ก็คำถามเลยที่ไหนๆที่ผมถามคนไม่รู้เลยแล้วกัน
ครับ
ผมอยากรู้มากเลย ไอ้คำว่าทับแปดเนี่ย แล้วก็คนบอกมากเลย
ทำไม 114ต้องทับ8
เออทำไม114ต้องทับ8แล้วก็ใน115แล้วมันมีทั้งหูช้างไม่หูช้างอีก ไอ้คือมันคืออะไรแบบเนี้ย
ถ้า8เนี่ยมันเริ่มจาก Mercedes-Benz เนี่ย เริ่มมีความคิด ที่จะออกแบบรถ มาที่เป็น แนวไฟที่เป็นแนวตั้ง โดยใช้ นักออกแบบชาวฝรั่งเศส
เพราะปกติเราจะเห็นแต่กลมมาตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ เพราะว่ายุคก่อนหน้านั้นจะเป็นกลม
อืม
แล้วเขาได้ออกแบบใหม่ ซึ่งปฏิวัติวงการของยานยนต์เลย เพราะว่าสมัยก่อนนี่เราก็เห็นกลมๆกลมๆกันหมด แล้วอยู่ ไฟทุกอย่างมารวมอยู่ในโคมเดียวกัน ทั้งไฟเลี้ยวไฟอะไรทุกอย่าง ซึ่งปกติมันต้องแยก
อ่า
ครับ คราวนี้ มันเกิดขึ้นในปี
อืม
1968 คราวนี้ด้วยความที่เบนซ์เขาอยากจะ สร้างชื่อหรือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นอะไร เขาก็เลย state เอกมา
อืม
ว่ารถเนี้ยเกิดขึ้นในยุคนี้นะ เพื่อที่จะให้เหมือนกับ เป็นกิมมิคเป็น story อะไรของเขาครับผม
อ่าอ่าอ่า
และในส่วนของโมเดลรถที่พี่ถามว่าเอ๊ะมี 114 115เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง 14 115 114 คือเครื่องยนต์6สูบ
หกสูบ
6สูบ
ใช่
114
ใช่ครับ ส่วน 115 เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ
สี่สูบ
แล้วก็รวมถึงตัวสุดท้ายที่เป็น 240D 300D ด้วย
อืม
ก็จะอยู่ในซีรีส์ 115
อ่า
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นมันจะอย่างนี้ไงต้อง ที่มีหูช้างมันก็จะมีทั้ง114
และ 115
และ 115
หูช้างเป็นรถในปีสายการผลิตปีแรกๆ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ จะเป็นรถปีแรกๆ จะมีหูช้าง แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบแคบ
อ่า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 
พอเป็นปีหลังๆปุ๊บเนี่ย
เป็นกระจกวันพีช
ก็จะเป็นกระจกแข็งแล้วเริ่มจาก
อ่า
modern ขึ้นมาปุ๊บหูช้างก็ไม่จำเป็น
อืม
ระบบแอร์อะไรก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีหูช้าง
อ่า
แล้วก็กระจังหน้าก็จะกว้างขึ้น ครับ แต่ในส่วนของโมเดลก็ยังเป็น 114 115 เหมือนเดิม คือแยกจากจำนวนสูบของเครื่องยนต์
อ่าถ้าเกิดว่าสี่ไอสี่สูบก็จะเป็น115 ครับหกสูบเป็น114
ครับ ใช่ครับ ใช่
เอาง่ายๆแค่นี้ก็น่าจะพอนึกออก
ใช่
แต่บางทีแล้วการที่เราดู บางทีรู้ยากเหมือนกันนะถ้าเปิดเพราะเราไม่ได้เห็
อืม อ่าอ่าใช่
นฝาเครื่องไงใช่ป่ะแล้วบางคันโดนเปลี่ยนไปแล้วด้วย
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นภายนอกให้ดูยังไง
ให้ดู
ภายนอกเนี่ย คือจะพูดยากนิดนึง
นอกจากดูไอ้ตรงป้ายทะเบียนแล้วอะ
ยาก
<laughs> ไอ้ป้ายทะเบียนพ
แต
ไปกลมๆ
รบ
่
<laughs>
คือ
อันนี้ช่วงความรู้นะช่วงความรู้
อ่าอ่า
คือตัวกระจกแข็งเนี่ยที่ไม่ใช่หูช้างเนี่ยดูง่ายหน่อยเพราะว่าถ้าเป็น114กันชนก็จะเป็น2ชั้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นหูช้างวีแรกๆเนี่ยกันชนก็ชั้นเดียวอันนั้นก็ดูยากอยู่ดี
เออ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือมันเป็นรายละเอียดที่แบบใกล้เคียงกันจนแยกยาก
ยิบนิดนึง
ใช่
108กับ109ต่างกันยังไงขออีก
อ่ะ
09เป็นตัวยาว
6 เป็น V8
เป็น
เป็น
V8 ด้วยป่ะครับ
V8 ก็มี ตัว300ก็มีนะ
เอ
300ก็มี
ใช่ไหมครับ
อใช่เป็นตัวท็อปสุดของเขาก็คือแล้วก็ช่วงประตูหลังเนี่ยจะยาวกว่า10 เซน
อืม
ก็คือจะ กว้างกว่ายาวกว่า
เมืองไทยมีสเปคนี้แท้ๆไหมหรือว่า
มีครับ
เจอไหมครับ
มีครับมีครับ
มีฮะ
มี
แต่น้อยน้อยน้อย
น้อย
ระบบช่วงล่างก็จะเป็นระบบอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่คอยสปริง
อ๋อ
น่าจะเป็นถุงลมใช่ไหมครับ
ถุงลมครับถุงลม
เมื่อกี้ที่พูดไปในที่เราตอนเดินอ่ะ
อา
ที่บอกว่าในเวอร์ชันที่เรามาเนี่ย113ไม่มีเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีนะ
อา
ต้องย้ำอีกทีนะ
มี
มันมีแต่มันไปอยู่ในเวอร์ชัน SL
อา
ใช่ เป็น
มันเลยไม่เรียงไง
SL
อาๆๆๆๆ
แต่เบนซ์เขาก็ตลกนะฮะเรียงตัวเลขตลกกระโดดไปกระโดดมา
มันเรียงตลก ตัวเลขตลก มันกระโดดตั้มเห็นป่ะ
อา
ลึกสุด110
110
แล้วก็มาเป็น 111แล้วก็111
อา
12
12
112
แล้ว 113 มันไป
แล้ว หนึ่ง
SL มันไป
ไปโหมดอื่นเลย
ใช่หมดอื่น
ใช่
เออก็งงอยู่นะ
แล้วมันก็กระโดด
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่าเนี้ย ไม่ต้องหาที่ไหนเลย หาในกลุ่ม
นี่
ชุมนุมเบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทยผมจำแม่นแล้ว แล้วอยู่ดีๆกูก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ไงก็ไม่รู้
อ่า
กูชอบไง
ครับ
อ่ะชอบเราชอบเรามีความชอบอยู่แล้วเราก็เข้าศึกษาไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียตังค์
ครับ
มันไม่ต้องกลัวว่าโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกเพราะว่าผมว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่ามันคือพื้นที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาจะซื้อ
ครับ
จะขายจะอะไรมีแอดมินดูแลอยู่แล้ว
ใช่ครับ อย่างน้อยการซื้อขายเนี่ยก็จะมีเพื่อนสมาชิกช่วยกันสกรีนในเบื้องต้น
ว่าไอ้นี่ใช่ของใครของใครหรือเปล่า
ใช่เพราะ
ขายแบบเป็นมิตรมิจฉาชีพ
ฮะ <laughs> เป็นมิตร
ราคามิตร
ผมเชื่อเหลือเกินว่าในกลุ่มเนี่ยเรารู้จักกัน เรารู้กันอยู่แล้วว่าคนเนี้ย
อา
ครับ
โอเคซื้อขายได้คนนี้มีตัวตนนะคนนี้
อา อา
expert เรื่องนี้มีประสบการณ์เรื่องนี้นะถามพี่คนนี้ได้นะไอพี่คนนี้เขามีของนะคือเราอยู่กันเป็นครอบครัว
อา อา อา
มันก็เลย
แต่คือช่วยกันสแกนด้วยครับ
ครับใช่
ใช่ไหมช่วยกันสแกนอันนี้มิตรอันนี้คือมิจฉาชีพ
ใช่
อันนี้มิตรเหมือนกันแต่เป็นมิตรด้าม
ไม่ได้
ไอสัตว์กดเต็มเหนียว
ไม่เราเรียนอย่างนี้นะฮะคือทางเบนซ์เนี่ยทางแอดมินเนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกันแล้วเขาจะตั้งขึ้นมาเลยว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยสำหรับแอดมินทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีแบบมิจฉาชีพเขาก็จะแชร์กันทั้งหมดแล้วก็จะรู้กันทุกกลุ่ม
เราจะมีเครือข่ายแอดมินครับ
อา
ครับ
ก็คือเป็นการ
ก็จะถึงกันหมด
connect กัน
ใช่
อยู่ใน
เกือบครบ
ทุกกลุ่ม
กลุ่มเบนซ์ใช่ครับ
อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
โหล่าสุดที่ผมไปคันนี้ดีกันนะเนี่ยไปไลฟ์ใน
เนี่ย
เวอร์ชัน SL ทั้งหมดของ Mercedes-Benz Thailand
ครับ
โอ้โหนั่นรวม หัว รวมแบบทั้งหมดเลยแบบอะไรเงี้ยเราก็โอ้โหงานนั้นได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็แต่ละมุมทั้งมุมดีไซเนอร์มุมทุกอย่างแบบ
อันนั้นผมติดตามดูอยู่ครับ
ทั้งมุมเรามุม custom อะไรเงี้ยเราก็
อา
ใช่เราก็ไปดูโอ้ เลยรู้เลยว่าโอ้ ตำนานมันคือตำนาน
อืม
หนึ่งของคนไทยเป็นรถหรูคู่คนไทยซึ่งเราสามารถยังจับต้องมันได้
ครับ ครับ
คือราคาตอนนี้ถือว่าประกอบไทยแล้วด้วยนะถ้าพูดถึงในยุครุ่นใหม่ๆมันประกอบไทยแล้วเนี่ยราคามันเอื้อมถึงแล้วเพราะเมื่อก่อนเอื้อมยากอยู่เหมือนกันนะถ้าใครที่ขับเบนซ์ในสมัยก่อนนี่ ต้องเจ้าสัวนะ หรือเปล่า
ส่วนใหญ่ผู้ถือกรรมสิทธิ์แรกๆเนี่ยตอนที่ป้ายแดงเนี่ย มักจะไม่ธรรมดา
เป็นเจ้าของบริษัทแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าของโรงสี
ไอ้ผมอันนี้
ครับเจ้าของตลาด
ขออยากความรู้เลย
ครับ
ผมเคยเห็นจริงๆหางปลาเนี่ยแหละหายมนก็ได้ ผมไปเมื่อก่อนผมอยู่หาดใหญ่
อ๋อทางใต้แท็กซี่ป้ายดำ
เคยนั่งครั้งหนึ่งเคยนั่งจากหาดใหญ่ไปสงขลา
ครับ
แล้วก็มีทางปัตตานีก็จะมีแท็กซี่อย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะ
เรื่องจริงครับ
ไม่ใช่ว่าเขาแบบเหมือนว่ามีรถแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็เอาทำเป็นแท็กซี่ป้ายดำอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น รถที่ปลดระวางจากการใช้งานของ
หน่วยงานต่างๆ
เศรษฐีของอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ในยุคที่ผ่านมาเนี่ยประมาณนึงเนี่ย ยังไม่มีใคร มองว่าเป็นรถคลาสสิก มองว่าเป็นรถเก่าพอเป็นรถเก่าเนี่ยปลดระวางไปไหนเอาไปใช้งาน
อ่า
แล้วด้วยความที่ ไลฟ์สไตล์ของคนที่นั่นเวลา จะใช้แท็กซี่ก็คือเหมา
อืม
แล้วรถอะไรที่สมรรถนะดี
ใหญ่กว้างคุ้ม
ใช่นั่งสบายก็ต้อง
อ่า
Mercedes-Benz
ครับ
ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เคยนั่งจากตัวเมืองยะลาไปอำเภอเบตง
อ่า
ผมนั่งบ่อยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นคนที่เบตงเพราะฉะนั้นผมสัมผัสกับรถพวกนี้
อืม
อยู่ในความทรงจำมาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
คือเป็นรถที่ คือด้วยความที่ภาคใต้อะหนทางไม่ค่อยดี
อืม
ถ้ารถไม่ดีจริงไม่สามารถที่จะเป็นแท็กซี่ได้ครับ
ช่วงล่างด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่ต่อให้เขาเก่ายังไงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยความปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วก็สมรรถนะเขาดีฮะความทนทานเขาดีครับก็เลยไปเป็นแท็กซี่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ขยับมาเป็นคราวมั่งอะไรมั่งที่ผมเคยเห็นนะตอนนี้นะเป็น
ครับ แล้วก็ขยับเป็นเบนซ์รุ่นใหม่ๆ126
โตโยต้าคราว
126
126
ครับ
พูดง่ายๆดีกว่าไอ้ที่เราเห็นเคยครั้งหนึ่งเคยเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รถแท็กซี่ตามจังหวัดนนท์
ครับครับ
รถแท็กซี่ตามนู้นตามนี่ทุกวันนี้มันขึ้นตำนานรถคลาสสิกหมดเลย
คือทำเนียบแล้ว
นะ
ใช่
ตอนนี้แทบไม่เห็นแล้วครับทางฝั่งภาค
ขึ้นทำเนียบเลย เฟียสเมื่อ
คือ
ใต้เก็บหมดแล้วครับ
ก่อนใครจะสนใจอ่ะ
จากรถเก่ามันกลายเป็นรถคลาสสิกแล้วไงฮะ
อืม
มันไม่ใช่รถเก่าแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวคำถามท้ายของผมได้ไหม โอกาสที่จะพัฒนา ให้ตัวเบนซ์ในเวอร์ชั่นอื่นอ่ะ
ครับ
เช่นอ่ะขยับเป็น1 2 3อ่ะ เขา
123 124
อะไรเงี้ย
มีอยู่แล้วครับ
มีไหมหรือว่ามีเขามีมาจอยกันบ้างอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับคือ เขาคืออย่างนี้ฮะคือ ส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆอ่ะเราอยากจะเปิดกว้างให้แบบหลายๆกลุ่มเลยแต่ด้วยความที่แบบเหมือนกับทีมงานเรายังไม่ได้เยอะมากแล้วก็แบบ
อ๋อ
ถ้าเราเปิดแบบทุกรุ่นอะไรเงี้ยกลัวรถจะมาเยอะมากแล้วแบบไม่ พอพื้นที่จอดแล้วก็ดูแลกันไม่ทั่วถึง
เพราะบางที
อ่า
พออ่านจากชื่ออะ ชื่อมัน scope
เออใช่ป่ะ
แต่สิ่งที่กลัวใช่ไหมครับ
ครับ
เบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทย
พอบอก พอหางปลาเสร็จปั๊บทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่าแบบ
อย่างที่เรียน เมื่อสักครู่นะคือเราเนี่ยมีกลุ่มแอดมินที่มี connection กันอยู่แล้ว คือ โอกาสข้างหน้าเนี่ย เรามีโปรเจกต์ที่เราจะรวมรุ่นอื่นครับ
โอเค
เพราะว่าบางทีเรายกหูหากันเนี่ยแอดมินของทับ8แอดมินของ1 2 3เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
ก็จะมีการจอยการแจมกันอยู่แล้ว
โอเค
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่เรียนคือครั้งแรกเราก็ ยังนิดนึงว่าเราจะดูแลสมาชิกไม่ดีผู้ร่วมงานไม่ดี แต่ตอนเนี้ยเราเริ่มจะมองแล้วกลุ่มเรามันต้องโตขึ้น แล้วก็อยากให้
อืม
ไม่ได้จำกัดรุ่น อยากให้เป็น Mercedes-Benz
อืม
แล้วก็ มาดูมาแลกเปลี่ยน เพราะว่าผมเชื่อนะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะเห็นแต่รถในกลุ่มของเขา ผมก็อยากจะเปิดให้เขาได้เห็นรถหลากหลาย
อ่า
เราก็จะได้เห็นของเขา เขาจะได้เห็นของเราด้วยครับ
นั่นแหละนั่นคือความหลากหลายในการเล่นรถ
ครับ
อย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยเราอย่างนี้เราโตมากับเนี้ยกูจะอยู่อย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นแนวทางที่ เหมือนผมเองเมื่อก่อนแล้วเราต้องสายนี้สายนี้เท่านั้นพอสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเหี้ยความชอบกูมีมากกว่าที่กูเคยคิดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
สำหรับพี่ตั้มวันนี้ทิ้งท้ายกันหน่อยเดี๋ยวขอบคุณกัน
จะได้สละเวลามาดูแลทีมงานคนอื่นเขา
ได้ครับ ได้เลยครับ
ดีครับพี่
มางั้นก็ขออนุญาตให้พี่ทิ้งท้ายก่อนดีกว่าฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็รวมไปถึงมุมมองต่างๆเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับ ก็ถ้าใครมีความสนใจนะครับ หรือว่าอาจจะชอบ เห็นแล้วรู้สึกหลงไหล อยากให้มาศึกษามาดูมาอะไรกันก่อน เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่เกินเอื้อมครับ ทุกคนสามารถครอบครอง Mercedes-Benz ได้ คือมีเสน่ห์ครับ มีเสน่ห์รถใหม่ๆเนี่ย คือทั่วไปครับ รถเก่า
นี่ ซื้อขายมีเงินผ่อนไม่มี
มีบางท่านนะฮะ
ก็ยอมให้ผ่อนได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผ่อนหมดรถไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้เข้ามา ศึกษามาร่วมพูดคุยกันก่อน ในเบื้องต้นก็คือในกลุ่ม Facebook
ใช่ครับชุมนุมเบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทยครับ
งั้นคุณเป้ฝากต่อเลย
ก็สำหรับน้องๆที่แบบลังเลนะครับ แล้วก็ยังมีมุมมองที่แบบ เอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดีมาศึกษามาพูดคุยเนี่ย เข้ามาร่วมชมรถกันก่อนนะครับ แล้วก็ ชอบถามแล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้ออีกทีครับ
นะพี่หมอมีอะไรบ้างพี่หมอ
ก็ ที่บอกวันนี้ เนี่ยคุยกันอยู่เนี่ยอยากจะเดินออกแล้วเพราะรถเริ่มทยอยเข้าแบบแปลกๆเยอะอยากไปชม
อยากชมนะ
อยากชมอยากดูอยากไปเสพบางทีแล้วนะ การชุมนุมรถอย่างเงี้ยผมมันไม่ค่อยอยากทำงานเลย <laughs> ที่ผมพูดจริงๆผมมาอยากแบบเดินดูเดินพูดคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราอันนั้นเราเป็นความสนุกของเราก็ยังไงฝากด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
สำหรับ Mercedes-Benz
ครับ
ครับ
Fintel
ครับผม
Meeting Thailand ครั้งนี้จะ
ครับ ชุมนุมเบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทย
โอเค
โอกาสข้างหน้าก็จะมีรุ่นอื่นมาอีกครับ
ก็รอติดตาม
ครับผม
ครับ
ฝากช่องคุณด้วยดิคุณตั้ม
ก็ต้องฝากอยู่แล้วอันนั้นฝากอยู่แล้ว
<laughs> โอเค โอเค
นะครับนอกจากรถนิยมที่คนรู้จักแล้วก็ต้องมีรายการ Vintage on the Way ด้วย
<laughs> โอเค
<laughs> Vintage on the Way ฝากไว้ด้วยแล้วก็ติดตามเดี๋ยวไงผมอาจจะขออนุญาตหมอโดมไว้ก่อนตรงนี้ว่าเดี๋ยวเราเอา
ได้ครับ ครับ
footage อาจจะตัดต่อแล้วส่งให้หมออัพในเพจรถนิยมด้วย
อ๋อได้ หมดได้หมด
นะครับฝากจะได้ฝากช่องทางให้มันกว้างขึ้น
ได้ โอเค
คือจริงๆแล้วพวกเราขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการกระจาย ทุกความคลาสสิกทุกความชอบของทุกๆคนให้ทุกคนรู้จักดีกว่าเพราะว่าบางทีแล้วทุกคนต่างจะมีฐานของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเรามอบแจกกันไปเนี่ยมันจะกว้างขึ้นดีกว่าเนาะถ้างั้นเราขอบคุณมากๆเลยพี่
โอเคสวัสดี
ครับ
ไม่รบกวนเวลากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมรถกันดีกว่า
ครับสวัสดีครับ
ผมนะ
แสวงหาความทรงจำ
อ๋อ
มันเริ่มจากตรงนั้น
อืม
ผมไม่ได้เล่นรถแต่ผมเล่นความทรงจำ
อืม
แต่พอมันสตาร์ทได้ปุ๊บ กลิ่นไอเสียที่มันออกมาเนี่ย
อืม
มันกระทุ้งความทรงจำเรามันแตกโพร่มาเลย
โอ้โห
กลัวคันนี้แหละ
ซื้อเลย
<laughs> กลัวคันนี้เลย
อ่า